สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนครับ มาตามสัญญา สวัสดีครับพี่โซ สวัสดีช่วงวันหยุดสงกรานต์นะครับ ใครไปเที่ยวไหนกันบ้าง เราได้กลับมาแล้ว ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยไป ดูแลคุณย่ามา สวัสดีครับ อ้าวมีพี่ไมค์บลัดมาด้วยครับผม โอ๊ต react ได้มันมากฮะ ผมนั่งดูเมื่อวาน ให้คุณย่าดูด้วย คุณย่าเอาไอ้นี่ให้ดูด้วย เอา ซีรีส์ให้คุณย่าดู คุณย่าบอกว่า หล่อเท่ เหมือนไม่ใช่หลานกูเลย <laughs> ย่าพูดซะหมดกัน แล้วก็เอานี่ให้ดูด้วยทุกคำอวยพรที่ลงใน Twitter เนี่ย ลงเอาให้ย่าดูให้ย่านั่งอ่านทีละอันนะย่าก็บอกขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ให้กำลังใจย่าผม คุณย่ามีกำลังใจมากตอนนี้กำลังใจเต็มเปี่ยมเลย แล้วก็คุณย่าถามว่าสะใภ้อ่อนสะอาดคือใคร สะใภ้อ่อนสะอาดคือใคร <laughs> ก็เปิดสะใภ้อ่อนสะอาดให้ย่าดูย่าบอกโอ้ทุกคนสุดยอดมากๆเลยทุกคนแบบว่า ทุกคนดูแบบ represent มากๆย่าบอกว่า สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ ย่าบอกแค่นี้ แล้วผมก็เอารูป น้องเซ้งให้ดูย่าบอกเอ้ยคนนี้น่ารักดีนะ ย่าบอกแค่นั้น ตอนแรกก็ชวนน้องเซ้งมาแล้วครับน้องเซ้งเขา อยู่กับครอบครัวครับวันนี้ เขา ดินเนอร์อยู่กับครอบครัวครับเขาก็เลยบอกว่า มาไม่ได้ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ นี่วันช่วงนี้ยังหยุดกันอยู่นี่หว่า ใช่ไหม น่ารัก นี่เมื่อวานเพิ่งกลับมาจากนครสวรรค์ฮะ เรียกได้ว่า ดูแลคุณย่าทั้งคืนเลย คุณย่าดีขึ้นแล้วครับคุณย่าดีขึ้นแล้วแต่ว่าคือคุณย่าเขาล้มสะโพกหักฮะ ก็เลยไป ผ่าตัดเพิ่งผ่าตัดเสร็จเลยเราก็เลยแบบว่า ช่วงนี้ว่างอยู่ก็เลยว่าจะกลับไปดูคุณย่าเพราะคุณย่าเขาไม่มีใครดูเลยเขาก็ต้องการกำลังใจเราก็เลยว่าเอ๊ะช่วงว่างวันสองวันนี้คือเลยรีบไปเลย ใช่ ก็เลยไม่ได้ไปงานครับเพราะว่ารีบ ไปดูแลคุณย่าก่อน อยู่อำเภอเมืองฮะอยู่อำเภอเมืองนครสวรรค์ครับ อ๋อ เต้นเหรอ ไหน ใครเต้น duet กับ ผมใน TikTok แล้วบ้าง เห็นนะเห็นมีแท็กใน story มาน่ารักมากเลยครับ เยี่ยม เยี่ยมมากๆพวกคุณ เต้นได้น่ารักมากครับ สวัสดีครับ นี่ฮาว Hi guys get well ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนคุณย่าด้วย เพิ่งเห็นว่าตาตัวเองสีฟ้าขนาดนี้เนี่ย เอ๊ะไม่ใช่ตาสีน้ำตาล ตาน้ำตาลมาก สวัสดีครับ นี่ไม่ใช่ประเด็นหลักที่เรามาวันนี้นะฮะ ประเด็นหลักของเรา วันนี้ก็คือ spoil EP 10 เย่ spoil แบบไม่ต้องกลัวใคร spoil แบบ ห้องดำก็แค่ห้องดำ หลบกัน มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคน รถล้มเหรออุ้ยหายไวๆนะครับ หายไวๆนะครับ ขอให้อย่าเป็นอะไรมากนะครับ หายไวๆครับสู้ๆ พี่ตอมออะไรคือถ้า spoil ต้องไปแล้วทุกคนอย่าลืมไปดู react ของพี่ตอมอนะครับสุดยอดมาก พี่ตอมอนี่เรียกได้ว่า คือซีรีส์ประมาณเกือบชั่วโมงพี่ตอมอ react ไปประมาณ3ชั่วโมงฮะเก็บ detail ดีมาก เยี่ยม สาระอยู่ที่1ชั่วโมงอีก2ชั่วโมงคือขำ love love ครับ love love พี่ไม้บัตรด้วยเหรอพี่ไม้บัตรด้วยอยากไปอยู่ห้องดำเป็นเพื่อนเหรอ ไม่ได้ครับอยู่แต่ห้องแห่งความลับกับน้องโตะเท่านั้น อ้าวยังไม่ได้จะมาสปอยเนี่ย มา แต่เรามาดูนี่ก่อนดีกว่า เรามาดู ตัวอย่างตอนต่อไปก่อน เรามาดูตัวอย่างตอนต่อไปก่อน ดูซิดูซิ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ เสียงเข้าเลย หุย ความเดิมตอนที่แล้ว หุย หุย ใครอยากดูนะครับก็ไปดูในช่อง YouTube Idol Factory นะครับ ไม่เอาเราขอกดข้ามไว้ก่อนเราเขินซีนนี้มาก ซีนนี้เรียกได้ว่าเป็นซีนที่ จักกะเดียมมากครับ จักกะเดียมสุดๆฮะที่เห็นยิ้มนี่คือเขินจักกะเดียมจริงนะครับที่น้องโต๊ะ มาดูดคอ ดูดเหมือนเนี่ย <laughs> อะไรนะ มีพี่เขาแซวอะไรนะเหมือนเครื่องดูดฝุ่น <laughs> เทเลทับบี้ น่ารักไม่ไหว นี่อะไรอ่ะทุกคนนี่คืออะไรอ่ะ
ติวเข้มให้เอง
ติวแค่ไม่เองอ่ะคืออะไรอ่ะ โอ้ my god ดูเองยังเขินเองเลยไม่ไหว นี่เรามาดูตัวอย่างตอนต่อไปฮะ
พอดีพี่นัดเพื่อนไว้อ่ะพี่อยากให้เจ้าไปด้วย ปกติมึงเนี่ยจะต้องเอาสาวๆมา แต่คราวนี้มึง
พี่สกายกับน้องข้าวเจ้านะฮะ
พาน้องมาแทนเนี่ยนะ
แล้วนี่ใครอะเหนือ
เป็นรุ่นน้องครับ ไปบอกรักพี่น้องมาทำไมอ่ะ ถ้าผมบอกว่าเป็นแฟนกันมันจะดีเหรอครับ มันไม่ดีตรงไหนโต๊ะ พี่เหนือครับ
เอาแล้วมีคนงอน ตัวอย่างตอนต่อไปนะครับ ตัวอย่างตอนต่อไป EP 10นะครับสกายกับน้องข้าวเจ้า จะชัดเจนมากขึ้นนะฮะ ใช่สกายน้องข้าวเจ้าจะชัดเจนมากขึ้นสกายเขาจะ ต้องรีบเดินหน้าครับตอนนี้น้องข้าวเจ้าเริ่มใจอ่อนแล้ว ส่วนพี่เหนือกับน้องโต๊ะนะครับ ทำไมตัวอย่าง EP ต่อไปเนี่ย เอ้าแล้วที่ในอ่างเนี่ยคือติวกันเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยที่ผมจำได้อะยังติวไม่จบ เราดู EP 10 เบรกแรกนะครับซีนแรก มันไม่ได้มีแค่นี้ มันไม่ได้มีแค่นี้ฮะ ใช่ แล้วก็อยู่ดีโต๊ะก็มาบอกว่า พี่เหนือจะบอกว่า คนนี้คือแฟนผมแต่ว่าน้องโต๊ะบอกว่าเป็นแค่พี่น้องนะครับ ก็พี่เหนือก็เฟลไปดูเราดูกันว่าน้องโต๊ะเขาจะง้อพี่เหนือยังไงนะฮะ เป็นไงถึงตาน้องโต๊ะมาง้อพี่เหนือแล้ว เราก็ต้องเล่นตัวหน่อยนะทุกคน รอดูพรุ่งนี้เลย พูดได้ไหม พูดได้ไหม พูดเบาๆ พูดเบาๆว่า พรุ่งนี้ ตอนพี่เหนืองอนน้องโต๊ะ พี่เหนือจะเป็นแวมไพร์ ทุกคนไม่ได้ยินเลยนะครับ ไม่ได้ยินนะ พี่เหนือจะเป็นแวมไพร์พรุ่งนี้ รอดูครับพรุ่งนี้รอดู เรียกว่าเป็น ลูกไก่ในกำมือของพี่เหนือแล้ว ดูซิว่าพี่เหนือเขาจะจัดการยังไง ตื่นเต้นเลยอ่ะพรุ่งนี้ ซีนแรก เบรกแรกซีนแรก เบรกแรกซีนแรก คือแบบเดือดมากเดือดจริงๆ เอากระซิบไปไม่ได้ยินเหรอ จริงป่ะ ไม่ได้ยินเหรอ ไม่ได้ยินเหรอ บอกว่า วันพรุ่งนี้ ตอนที่พี่เหนืองอนน้องโต๊ะ พี่เหนือจะ เป็นแวมไพร์ จะเป็นแวมไพร์ หลอกให้เราพูดซ้ำนี่หว่า เรามาดู question กันบ้าง อยากดูซีรีส์แล้วใช่ครับพรุ่งนี้นะครับไม่น่าเชื่อว่า1วีคนี่มันจะช่างยาวนานอะไรขนาดนี้ 1 วีคคือนานอะทำไมรู้สึกว่าวีคนี้มันนานกว่าปกติหรือว่า เราคิดไปเอง แอบหลงรักมี 14 EP ครับ อีกแค่ 24 กว่าชั่วโมงเองทุกคนใจเย็นๆนะ พรุ่งนี้ออนปกตินะครับเวลา 5 ทุ่มนะครับ ทางช่อง 3 กด 33 ครับ ดูดเลือดหรือดูดโต๊ะ ไม่ได้ดูดโต๊ะเพราะโดนโต๊ะดูด100 EP เลยเหรอโอ้ใจเย็น100 EP เลยเหรอ ถ้า100 EP เนี่ยพี่เหนือปากเปื่อยพอดีนะทุกคน <laughs> เพราะตอนนี้พี่เหนือก็ ทุก EP เลยนะ พี่เหนือน่าจะปากเปื่อยนะฮะ พี่เหนือปากเปื่อยเลย ต้องหาคนมาซ่อมปากให้แล้ว สวัสดีครับพี่ต้อ อ๋อใช่ เดี๋ยววันที่30พี่เชนได้บอกแล้วใช่ไหม พี่เชนได้บอกหรือยัง หลุดปากไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่ต้องมีตอนจบเลยเล่นไปเรื่อยๆโอ้โหตายแล้ว เปลี่ยนปาก พี่เหนือปากเปื่อยแย่เลยนะ ขอเป็นโต๊ะได้ไหมต้องไปถามน้องเซ้งนะครับ เพราะตอนนี้น้องเซ้งเขาเป็นน้องโต๊ะที่น่ารักอยู่ ทุกคนอย่าไปฟ้องพี่เชนนะอย่าไปฟ้องพี่เชน ไปเลยครับไม่มีตอนจบ งั้นก็ต้องไปชวนเพื่อนๆมาดูเยอะๆนะครับจะได้อาจจะมี เรื่องราวต่ออะไรก็ได้ไปชวนมาเยอะๆนะครับโอ้ขายซีรีส์เต็มที่ ยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะนะครับผม EP 10 วีคนี้ EP 10เหลืออีกแค่4ตอนมีทั้งหมด14ตอนฮะไม่อยากให้จบเหมือนกัน เดซี่จะลงเอยกับ พี่ทัศน์ไหม โอ้โหน้องเดซี่เขาส่ง mini heart ให้ขนาดนั้นผมว่า ต้อง รอดูครับคู่นี้เขาน่ารักเป็น ความรัก ในรูปแบบที่เป็นไปไม่ได้เขามีชื่อแบบนี้ของเหนือต้นนี่จะเป็นความการแอบรักรุ่นพี่เนาะ ของ น้อง เดซี่กับมินทัศน์ก็คือความรักที่เป็นไปไม่ได้นะครับรอดูว่าความรักของเขาจะเป็นไปได้ไหมต้องรอติดตามนะครับ มันฟ้า ที่แสนกว้างใหญ่ และท้องแสงประกาย จะเป็นหนึ่งความสวยงามให้คนที่อ๋อ เฮ้ยทุกคนครับ ผู้กำกับของเรามาฮะ พี่ชีวินครับ คิดถึงจังเลยคิดถึงพี่ชีวินจังเลยครับ ผมเป็นเด็กดีนะครับพี่ชีวิน ชวนแม่ก่อนชวนแม่ มาด้วย สวัสดีครับ พี่ชีวิน คิดถึงจังเลย
ใช่หรือเปล่า มีคนคิดถึงเธอมากกว่าฉันอีกรู้ไหมใคร
ใครเหรอ
เอ้ยหน้าไม่เห็น
ไม่เห็นอะ
พี่วิทย์เปิดไฟให้หน่อย
ใครอ่ะ ใครอ่ะ พี่ไกด์เหรอ
ไม่ใช่
ใครอะมองไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นหน้าเธออ่ะตี
ใค้รอ่ะ
กูกลับ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
กู แป๊บเดียว
ฮัลโหล ทำไมบิลลี่ไม่ไปงานอีชูอ่ะ
เขาคุณยาย
อ๋อ
ใครอ่ะเขาคือใครอ่ะ พี่ชีเขาคือใครครับเฉลยมาเลยดีกว่า
พี่ปาร์ตี้ไง
อ๋อพี่ปาร์ตี้สวัสดีครับเราเพิ่งเจอกันงานนี่ไงหนังหน้าโรงไง
ใช่เหรอนะโล
เราหน้าพี่ตี้คือไม่เห็นเลยงงมาก
<laughs>
คือมืดไปหมดรถชีวิต
เชื่อยังเชื่อยัง
รถชีวิตมืดไปหมด
เชื่อยัง ยังไง
พี่ชีไปประชุมมาเหรอ
คิดถึงไหม ใช่ไปใดๆมา
ประชุมวอลบายเหรอครับ
หยุดพูด
วอลบาย
ชีวิตมันหนีเที่ยวมาค่ะ
ทำไมอ่ะอยากถ่ายแล้ว
อย่าพูดไปพี่ชายเราอย่าพูดไป เธอล่าสุด EP ล่าสุดสนุกไหมสนุกไหม
จ๋า ซีนในอ่างอ่ะในซีนในอ่างนี่ผมจั๊กจี้มากเลยอะพี่ชี
ทุกซีน ทุกซีนนะ
ทุกซีนอ่ะ ชอบ
เฮ้ย
ชอบหมดอ่ะซีน
แต่จบ ฉันอยากทุบนะ
ที่เข้ากับเต็ง
ทุบใคร
ผม happy หมด
แบบทำไมจบแบบนี้
อารมณ์
<laughs> พี่ปาร์ตี้ดูด้วยใช่ไหม
กรีดเลย
ฮะ
ฟินฟินแบบอ้าแล้วก็หยุดไปแล้วก็กรีดได้ ทำไมมันหยุด
ต้องถามพี่ชีวินเลยครับต้องถามพี่ชีวินเลย ทำไม
ไม่ได้เลยอ่ะชีวิต
ถึงค้างแค่นั้นครับพี่ชี
เออ
มันเป็น feel ไง
อ่า
เอ
แล้วเปิดมา
อมันเป็น feel
พรุ่งนี้นี่คือเดือดเลยไหม
ข้ามเลยไม่มีแล้ว
เอา โธ
บ้า
่
บ้า ไม่ ได้ไม่ได้ยังไงนะคะก็ฝากแอบหลงรักพรุ่งนี้ด้วยนะคะเมื่อกี้ยายส้มเข้ามานะ ยายส้มเข้ามาแบบพี่โซก็เข้ามาด้วยนะพี่โซซัสโซเซ
ใช่
นะก็ ฝากด้วยเดี๋ยวมามีเราต้องไปแล้วนะคะคนดี
โอเคครับ
เป็นเด็กดีนะ
สู้ๆนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
สู้ๆนะครับพี่ชีวินบ๊ายบายครับ พี่ปาร์ตี้สวัสดีครับอย่าลืมดูพรุ่งนี้ด้วยนะแอบหลงรักพี่ปาร์ตี้
ได้เลย
บ๊ายบาย เธอพี่ปาร์ตี้แบบยิ้มปริจนแก้มเป่ง
ฉันคลั่งรักบิลลี่
เออไว้เจอกัน
เงียบ
<laughs>
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับแม่
ค่ะ
แม่ ไม่ให้ spoil ทุกคน เฮ้ย มีเพื่อนผมมาครับคุณกังครับสวัสดีครับคุณกัง นี่คุณกังคุณกรณีชวนผมเข้า จักรวาลนี่นะ เรียกว่าอะไรนะ ของเล่นอะน่ารักมาก เดี๋ยวไว้ไปปรึกษานะครับ น้องน้ำ สวัสดีน้องน้ำไม่ได้เจอน้องน้ำนานมากเลย ค้างเหรอ ค้างไหม ค้างเปล่า ตอนนี้ค้างเหรอ ค้างไหม Hello Hello เน็ตค้างเหรอทุกคน หายค้างยังครับ หายค้างยัง หายค้างยัง กระตุกมากเหรอสงสัยงั้นเดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยวขึ้นมาใหม่